สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และเมื่อวานเราไปศูนย์การเรียนรู้ สมเด็จพระเจ้าตากสิน และถามเราว่าตั้งอยู่ที่ตรงไหนค่ะ ศูนย์การเรียนรู้อยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้น วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ไปแบบง่ายๆ และถ้าเกิดมีโอกาสขอให้ทุกคน ไปนะคะ ไปเถอะฟรีด้วยค่ะ แล้วก็แอร์เย็นเชียบเลยนะคะ และเจ้าหน้าที่ก็แนะนำดี แล้วก็มีวิทยากร เจ้าหน้าที่ค่ะ วิทยากรเขาจะคอยต้อนรับเราอย่างดีเลยนะคะ เพื่อจะแนะนำสถานที่มีทั้งหมด หก โซนค่ะ แต่ละโซนนี่อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ เพราะว่างบประมาณที่สร้างอ่ะกว่า หกสิบ ล้านเลยค่ะ ฟรีทุกอย่างติดแอร์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเวลาลงก็มีลิฟต์ให้ลง อ้าวไม่ใช่ มีบันไดเลื่อนลงด้วยค่ะ แต่อย่างอื่นเรายังไม่ได้ดูละเอียดนะคะ แล้ววันนี้วันจันทร์เราจะพาไปดูนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน จะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิด วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ เข้าชมได้ วันละสี่ครั้งนะคะ วันละสี่รอบอะค่ะ รอบละใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วสามารถบรรจุคนได้แต่ละรอบอะค่ะ ประมาณสี่สิบคนค่ะ แต่เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลยนะคะ แนะนำเรามา ยี่สิบ คนก็เปิด เปิดตามเวลาค่ะ วันละสี่รอบนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงรอบหนึ่ง สิบเอ็ดโมงรอบหนึ่ง แล้วก็บ่ายโมง บ่ายสองโมงครึ่งอะค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ จำไม่ได้ละ <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะมีใบแนบไว้ให้ดูข้างท้ายนะคะ